ขึ้นมีบทที่12ถึงบทที่21บทที่12บทสวดตีรัตนปริษยังคินจีวิตังทววิรังวัสเสุวายังรัตนปนิตังนันองสมังกัดปิตาตาเกเตนะอิดังปิภุเทารัตนปนิตัง,ตงเงตเตนะสัจเจนะสุวัชิโหตุขยังวิราสังขมาตังปานิตังยะโสชุกะ เชียามุนีสมาหิตโตนาเตนะตัมเมนะสมาธิกินจีตัมติตัมเมรัตตานังบุรีตังเตเดนะสัจเจนะสุวัติโมติยัมุตัสเซคุปะริวานะยิสุเจนสมาธิมานันตะงวิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมุนัควิชติตัมติเมรัตนังบริตางเตเดนะสัจเจนะสุวัติโมตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปัสสทาสตาลิเตดานิยวพาเิโหติเตทักินายาสุตตัสสาวกาเอเตชินานิ ขันตาลายีทำติสังเครัตนบริตาเอเตนะสัจเจนาสุวัติหุตุเยสุปยุตตามนัสสะไปเถนันการโนโภตมัสสาสนามบเตปะตาอัปตังไคหะวะทามุคาอิพุติงิชมานะทำติสังเครรัตนบริตาเอเตนะสัจเจนาสุวัติหุตุคีนังุรานังเวังนทีิสัมภวังวิรตจิตายะติกเกปุรสเตีระทีชา อขัมธิันทานมิพันตีระเตถายังปฏิโอยตัมปีสังเทรัตนณมณีตังไเตนะสัจเจนะชุวะทิโนตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวรัตอัตตาเวชตังสยุยาจยังอิตาราปชาอัตตพันตสาโตสสะมิจังยัสัญญะปัจจาริโนเนวะเทวนาคันตะโพนะ มารสากุลมุนาสิตังอัปชิตังกะอิตราปะารูปัสสันโตน,นุบทที่สิบส่บสทสวดเกตุกตสุตพาสิตังพาสิตงมิทังเตนะปะควตาชานพาปาปัสสตาอะระหกปาธรรมะบ,บุเทนะเอตุเมมาหานุสสะเวนะมาปะรามะ ยามาอิติจิและยามาปิดปัจัสปะทยภายามาอาจาระปัวิวิตเนมาพิทิวิชานัขันปิยามาปภักดูปัตตายะมาสนะโมโารุยัตาตุเมอตตนาวชะญาขเนธมากุสลายเนธมาสองวชัยเนธมาพินยุค พระคุใจในธรรมาสมาตะสมาธินาอะหิตายะทุขัยะสังวัตตังติอัตตุเมเหปะชะเขยยะถายะธาตป็เหตุอัตตนาวะชาเนยธาเมธรรมาภุสลายเมธามาอะนะวะชัยเมธรรมาวิญโูปะสดชัยเมธามาสมุตาสมาธินาหิตายะสุขัยะสังวัตตังติอัตตุเมเหอุปสัมปะชาวิหะไรยาถาติ บทที่15บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมะพมายังชรูปะในตัสสนติตานาเอตังพะยังบารณีเปกมานุปัญญานิกะอิราคะสุขะวะหาติอุปนิยติชีวิตมะพมายังชรูปะในตัสสนติตานาเอตังพะยังบารณีเปกมานุโลกานสังปัจชเสะสังติเตโโยทักายะทังยะโมวาจายะอุทั เดสาตันตัสสเปตัสสะสุขายะโหติยังทิวัตโมโมปะโรติปุณยังธรรมโมหะเรับพระธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาหะวะหาติเอสานิสังโสรัมเมสุจิเมนะกทุกข์ขจิมขชัติคมัจริสเปสังคารานิจติอัตาปัญญาปสติอัตาใิปีนาปิดุจเจเอสั มโควิสุทิยาสัพเพสังคาระตุขะเทียตาปัญญายาปัสสติอธนิปินตติตุเกเอสัมโควิสุทิยาตัพเพนังมันตะติเตตาปัญญายาปัสสติอธนิปินตติตุเกเอสัมโควิสุทิยาบทที่สิบหกวรสษว่อปันนากัจชาดุปปัญญากัฐานะเมเจตุติยังหาสุตักติยาเอตังอัญญายะเมธวีตังคันเหยะอปันนญจังปะหุงเวสอนังยันติอภะปะปานิวะนานิจัก อารามะลุคัจตยานิมนุษสาปยะอาชิตาเมังขสานางเกมาในตัสารามุตมาในตัสารามามาธรรมะปปุตตาปมุชติโยจักดัญธรรมจังมังจัสังกัญจฉสเลนังกโตตาเรียสัจจานิสมปัญญาปัสสติถังทุกขสมุปาังทุกขสัจัปฏิรรมการิยจักปังิธ ทุกขูปัตสัมมาคามิตังเอตังโพธนังเพมังเอตังสัมมุตตมังเอตังสามังหามคำมะสะพะทุกขาภุมตะสตีบทที่สิบเจ็ด ชายุทธมังกาธตราวิปัสสเกสังหิลาสังกุปังตังยิธานะมัคยิปุโรหะเยก็บุคคลใดเห็นแท้มทำอิจบันนั้นนี้ไม่คอนแตรในทางนั้นและบุคคลนั้นเพิ่งจะเริ่มทำนั้นหนึ่งนย่าให้ปลุกปวงมเถอะอาเชวะกิจะมาตักฟังโกชัญญามรังสุเวถึ่งพรมทำเพียรในในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตาในวันพรุ่ง ในหนูสังฆรัเนมหาเสลนะมุนะเพราะว่าความผิดเพี้ยมุที่เมศในนั้นไม่มีแต่เราทั้งหลอวังวิหาริมาตาเป็นอหรัตตมัตตันติดันตมุติเตกรัตโตติสโอจิคเตมนิสิรมุีผู้สงบย้งเรียบบุคคลทุกมนตปฏิยังนี้ความเพียไม่เปนทั้งวันและกคนนะว่าผู้มีราตีนนเจริญด้วยประการชนิแลบทที่สิบแทสวดพิหปะเวกนาปัญจ เวทนะปาถังพะราธมมิชรังอัลติดารมีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงคนความแก่เป็นได้ปิยาทธรรมมหิปิยาที่นัติดารมีความจตั้งเป็นธรรมดาร่วงคนความเก็บไข่เป็นได้มาแรกทรรมมหิมานั้นที่ดารามีความตาเป็นธรรมดาจะร่วงคนความตายนแรกสัพเพหิเมปธีหิมนาเปหินานาพาวงมนาพาวงถ้าจะระบเรขึ้นต่างต่างที่ว่าเราจะต้องพัฒาจากของเราของเจริญใจทั้งหลายน้โปรแกรมมสตร์มีกัไม่ข่าใตา่หถนไหม ยนยรคมาัปนทุกรรมาสตัิสารนานมีกครมงตอวนีกัูเห้ผลกัรเมืเกิดมกรารปฏิการทามวิทยาศาสรอย่างกามาดีสันการยังวาปาปวังวาสัจยาญาทาอวิสัมมเราทํมุนได้ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นทวว่ารู้ว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมงานสืบไปวงอเมริกาเป็นทางไปจะไปกับทางเราเมื่หลายทศวรุนอย่างนี้ทุกวันทุกวัเธอบทที่สิบเก้าบทสวดเทวดาวยยศนะคะคะ ปัตตาเจะมีตุกาพิยปัตตาจนิีพยโสกปัตตาเจนิสโสกหุ่นทัพเพริวานิโนเอตาวัฏจากรมิสัมมะตะ้งที่มมมาตะสัพเพเดวันุโลตันตุสัพพัสสัพพิสุจิยานันตตะันตุสัตยาสิลังรักันตุสัพพะภาวนาภิกษาวมุตุนะชัทุกเทวตาภิกษุสัพเพปิตษุบารัีติปษุเจตานังปารังมานะตานังสเตสินารักันนมนามิสัพพะสุปฏิสิบุสวดเทวตาปฏิทานนะคะท่าน นัมยาปฏิกานาคาโยามายาเตวะาสันติหาระวัตเติเป็นพรตัทเรกนเป็นการทำมาทานวันโตปูชิตาโซจิงกรเตธาวิหารมเรเตราจะมาชานาวกัาจากิพโอสารานิกาาละจากอุปัสกาขามาจากเทสารมาจากเิสราสัปปานัปูตาสุกิตา็วันโะเตสลาภูชาเยติจากอันทสัมนาวะเต สังเสริฐชาติอัตตะพาทกาัาปนิยกังธรรมวรังปฏิจะเตศเทติทุกขสัสสโรมตสังขยังตาตุขิลังสต,รรงตัมมสโโสงวรวธรรมโมธรรมะที่เราจะภิกลาสงโอตุสังขังโววัตถะยะจะปิไยะจะอัมเหระภัสสุสัตโงตุเทติธรรมจา,า,าริโนโวุเพีงสัมปา,า,าปุเนยมา,ามะทำเมขาียะปะเวติเต บทที่21บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาธนมยังปฏิทานคาถาโยกนามาเสยโนิยสุภานิกจตาสับิยานายิกจตานิเมเตสันจักาคิโนโหตุสตานันตาปะมานาตาเยปิยาคินาวันตา สัตเตสังเละทะยมมะยาทินนานะปุญญานางอะตุโมโอทนาเถรตุนาสัพเพสสตาสตาหุนตุอเวราสุปชีวินุเขมมาปะทหันจักกับโพนตุเตสัสสาสิชังตังสุภาบุตรแรขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนไม่ที่มีส่วน แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แต่แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระพเจ้าได้ทําแล้วดส่วนเหล่าใดที่เป็นที่รักที่มีคุณมนบรรดาฤทธิเดวะเจ้าเป็นก้นพระพเจ้าได้เห็นในแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นปกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกแต่แม่ทูลสามเพื่อนในนามสิ้นคันท่าใดที่เมื่อคันสิ้นข้อที่ในรุกน้อยรักรุกใหญ่สร้อยได้ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมาธบรรดาทานเองแต่ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญ ของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นก่อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นจุขเสมเอเดอละจงจงทางอันเกษมเธอขอความอ่อนดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเธอ แสงสัจจทิฐานข้อแห่ความเพียรและนิสงการบูชาพระุทธแต่ด้วยการสัตยาปริสดมลพระสูตพระปิแลพระคาถาะรนี้ขอความสุขสบดีจนเกิดดี็นพระพเจ้าขอใหคนจากทุกภัยทังคววขอพระพเจ้าเจริญ้นทางโลกและทางธรรมขอ้วยเทพเรงหลายโทรมุทนาในการชดเยดามและทามาลพนี้ค่มุ sociedad, านาแล้วโปรยเมลพรให้แก่พระพเจ้าแล้วไปถคนรับกลิ่นไปดินี่นาโวมือทีส่งเด็จพญาในสองวัน ท่านมงคนนลในพระคาถาทางการขอจงสำเร็จศักดสิทธิระการเจอุดวันจบ,บรกี่บเด